ท่านสาธุชนทุกท่าน ยามค่ำคืนนี้เป็นคืนของวันพระวันธรรมสวนะ นะวัน นะข้างแรม นะแรมแปดค่ำ เดือนสามใต้เดือนห้าเหนือ นะก็ ปกติเดือนสามจะเป็นวันมาฆบูชาแต่เนื่องจากว่า ปีนี้มีอธิกมาสแปดสองหนวันมาฆบูชาก็เลื่อนไปเป็นวัน นะเดือนสี่วันที่ ยี่สิบกุมภาถึงวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์โดยเฉพาะวันนี้หกกุมภาพันธ์ นะตรงกับวันมาฆบูชา เราก็จะเวียนเทียนรอบองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮ นะวันแปดค่ำเราจะเวียนด้านใน ถ้าเป็น สิบห้าค่ำจากข้างนอกนะดังนั้นก็ นะการจะห่มผ้าพระธาตุช่อแฮก็ต้องเข้ามาด้านใน ญาติโยมท่านใดมีความประสงค์จะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพในการ ห่มผ้าพระธาตุช่อแฮ นะ ก็ยินดีนะ inbox เข้ามาแจ้งความประสงค์เข้ามา หรือจะเป็นเจ้าภาพนะในการถวายดอกดาวเรือง นะก็ดอกดาวเรืองบูชาพระธาตุช่อแฮนะก็ยินดี inbox เข้ามานะสามารถทำบุญผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ก็จะเป็นตัวแทนนะให้กับท่านทั้งหลายได้ได้ทำบุญได้ทำหน้าที่ก็จะนำผ้ามาห่มนำดอกดาวเรืองมาถวายบูชาพระธาตุช่อแฮ เหมือนได้มาเวียนเทียนพระทักษิณ รับองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮทำหน้าที่แทนของท่านสาธุชนทั้งหลายนี้ นะเพราะเราท่านทั้งหลายก็มีใจอันเดียวกันที่มุ่งมั่น นะเคารพนอบนบบูชา นะอย่างพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมสงฆ์องค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮ ซึ่งภายในนี้เป็นในภายในกำแพงแก้วชั้นในขององค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮ น้อยนักนะที่จะมี นะฮะท่าน นะฮะจะได้เข้ามานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคุณโยมอุบาสิกาเนี่ยแทบไม่มีโอกาสได้เข้ามาชั้นในกำแพงแก้วอย่างนี้เลยนะดังนั้นทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสกเมื่อมีโอกาสได้เข้ามากำแพงแก้วชั้นในนี้ก็ขอ นะฮะแบ่งปันบุญ นะให้กับคุณโยมอุบาสิกา จะอยู่ด้านนอกกำแพงแก้วหรือจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ นะดังนั้นก็ขอ แบ่งปันบุญ นะกับการที่ได้มาเวียนเทียนประทักษิณชั้นในกำแพงแก้วขององค์พระธาตุช่อแฮ แล้วก็ได้เป็นเจ้าภาพในการห่มผ้าพระธาตุช่อแฮกัน นะก็นะก่อนจะบังห่มนั้นก็ต้องมาเขียนชื่อก่อนติดไว้ที่ผ้าแพรผ้าห่มนี้แล้วก็พระภิกษุสามเณรตัวแทนอุบาสกก็จะเข้ามานะกำแพงแก้วชั้นใน วันที่ยี่สิบหกนะกุมภาพันธ์เวลาประมาณเก้านาฬิกา หลังจากที่ได้ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็จะมาเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮนี้สามรอบจากนั้นก็โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านสมหวังพ่วงบางโพพร้อมกับคณะนะได้มาห่มผ้าพระธาตุช่อแฮกันด้านในนี้อันนี้คือวันที่ยี่สิบหก นะกุมภาพันธ์เวลาสายๆหลังจากทำบุญตักบาตร นะเรียบร้อยแล้วนะก็จะเข้ามาหน้าที่ด้านในนี้ ดังนั้นสาธุชนท่านใดจะร่วมทำบุญในการเป็นเจ้าภาพนะถวายผ้าแพรห่มองค์พระธาตุช่อแฮนี้ก็ยินดีเจริญพร ในโอกาสนี้ก็ขออำนวยพร ให้กับทุกท่านทุกผู้ทุกนามที่ร่วมปตานุโมทนาใหม่ ในการที่ได้เวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮผ่านช่องทางออนไลน์เพจ เฟซบุ๊ก วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงก็ขออาราธนา คุณพระศรีพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีความศักดิ์สิทธิ์องค์พระธาตุช่อแฮ นะพระเจ้าช่อแฮพระเจ้าทันใจ บารมีทานศีลภาวนาจงได้มาอำนวยพร ให้กับทุกท่านนะทั้งครูบาอาจารย์ฝ่ายบรรพชิต และก็สาธุชนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ได้รับอานิสงส์ทุกทุนกันปรารถนาอย่างสุขสามประการ หมายมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสำเร็จ นะทุกประการและจงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะ พละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ ขออนุโมทนาขอเจริญพร